สวัสดีครับพบกับผม ZK Life นะครับวันนี้ก็จะพาไปเที่ยวที่อมก๋อยนะครับไปส่งแม่นะครับ แม่มาเที่ยวหาที่แม่ฮ่องสอนนะครับ <laughs> วันนี้เราจะไปอมก๋อยกันนะครับ ครับตอนนี้เราพร้อมจะเดินทางแล้วนะครับผมก่อนก่อนนะก่อนออกเดินทางเนี่ยต้องเคี้ยวหมากกันนะฮะ ครับผมโมน้องเบียร์ เอาวีเนาะ พร้อมแล้วด้วยโอเคไปกันเลยนะครับผม นะได้ตอนไหนครับผม ตอนนี้เราจะเดินทางไปอมก๋อยกันครับผมไปส่งแม่นะครับไปส่งแม่กลับบ้าน แม่มาเที่ยวหานะครับผม ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่แม่ฮ่องสอนนะครับเมืองสามหมอก ดูบรรยากาศครับน้อง โอเคตอนนี้นะครับก็มาอยู่ที่จุดชมวิวแล้วพาเด็กๆมาด้วยดูซิดูซิเด็กๆสบายสนุกไหมใส่แว่นซิใส่แว่นซิ บายบายหน่อย ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวที่ไหนนะ โอเคนะครับผมสนุกไหม
อุ้มลงไปหน่อย
จะไปไหน
ไปหายาย
ไปทำอะไร
ไปไปดิ
มา เออ โอเคใส่รองเท้าใส่รองเท้าโดดเข้าพี่โดดเข้าพี่ เมื่อไปแต่แต่ที่เที่ยมือ พี่แหละเข้าน้ำ นี่ก็จะเป็นร้านค้านะครับของจุดชมวิวนะครับนี่ข้างบนก็ก็ยังมีนะพี่น้องนะ นนท์เป็นไง
เดี๋ยวจะอ้วก
เดี๋ยวจะอ้วกวันนี้ไปไหนกันจะไปไหนกัน อมก๋อย มือมืออยู่ไหน นู่นอะไร อยู่ที่ไหนอ่ะอมก๋อย
ภาษาสีอมก๋อย
อยู่ที่อมก๋อยเนาะ ที่อะไรนะ
ภาษาสีอมก๋อย
คืออะไรวะ และคนและ แม่น้ำสองสีเนอะ อ๋อแม่เออแม่น้ำสองสีข้างหลังเนาะมืด ใช่ไหมมืดเต้นให้โชว์หน่อยสิ โอเคครับพี่น้องตอนนี้เรามาถึงอมก๋อยแล้วนะครับผมเราจะรับประทานอาหารกันตอนนี้ฝนตกนะฮะข้างนอก นี่ครับแม่ โอ้ยเด็กเสิร์ฟมาแล้วนะครับ มื้อให้มื้อ เนี่ยสั่งด้วยร้อนสั่งด้วยเหรอ
ลาผัดกะเพราทะเล
กะเพราทะเล โอ้ ครับผมนี่ก็มาแล้วนะครับข้าวผัดหมูแม่สั่งนะฮะดูนะครับ อืม
อืม
น่าทานมากน่ากินน่านนนะ อร่อยมากแน่ๆเลย
ไข่ไข่ไก่ไม่นะ
ตื้อ อ้อเบีย โอ้โห มันจะขดที่ที่เลยนึ
พี่ถิงบอกไม่ต้องบอกคำนี้
มึงมึนจะขดที่ที่ละเนื้อ
ยังไม่ได้กิน
ดูครับอร่อยไม่อร่อยนะครับหมดเกลี้ยง หมดเลย ครับผมตอนนี้ก็นั่งรอพี่ชายมารับแม่นะครับ แต่ยังมาไม่ถึงนะลงดอยมานะครับ อันนี้แม่นะครับ แม่อันนี้แม่ยายนะแม่ยาย อันวันนี้พาแม่กลับบ้านนะครับ กลับบนดอยห้วยขนุนนะครับโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้ นี่พี่ชายที่จะมารับแม่ มาแล้วโอ้โหสภาพรถบนดอย ละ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 สุดยอดจริงๆนะ โอ้ เอ้ยจอดินรถเครื่องดับโอ้นี่นะครับบนดอยนอนรถดอยประมาณนี้ สุดยอดอืม สุดยอดนะพี่น้อง ตอนนี้ พี่ชายมาถึงแล้วพามากินข้าวนะครับ ร้านเดิมเมื่อกี้นะครับ มาช้าหน่อยเขากินกันหมดแล้วนะครับผมตอนนี้สั่งเข้าไปแล้วนะครับ สั่งให้สองมาทีหลังนะมาทีหลังก็จัดไว้สองจานนะครับผม เต็มที่นะครับอ๋อดาจะได้ออมเมเดียก็แกล่ะแล้ว ได้เนาะ โมเคบัตุพาราลิเดตับตับชวชูเกสชูเกสชูเกเนาะตับ ลาลาลา แม่จะเดินทางกลับขึ้นดอยแล้วนะครับผม ตา ดูสภาพรถนะครับเนาะนี่ คือบนดอยนั้นลำบากหน่อยนะครับ ดู รถเครื่องนะฮะโอ้สุดยอด พ่อเยอะๆตับเดือชวชุกเยอะตับเดือตับเดือตับเดือ เออชวชุกเยครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็มาส่งแม่ที่อมก๋อยไปที่เรียบร้อยนะครับจะกลับบ้านบนดอยนะครับผมซึ่งพี่มารับนะครับดังที่ได้ดูกันเมื่อกี้นะครับตอนนี้ผมก็จะกลับแม่ฮ่องสอนต่อนะครับผม มาเจอกันคลิปหน้าฝากไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม